สวัสดีครับ ผมมาร์ท ดี ที Computer นะครับ ก็วันนี้พอดีได้ Mac มี Mac เครื่องใหม่มานะครับ ก็จะเป็นตัว MacBook Pro Retina นะครับ สิบห้า นิ้ว Mid สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นก็เป็นตัวล่าสุดของปัจจุบันนะครับ ก็กระดาษนี้ไม่มีเลยนะ คือปิด serial เครื่องนะครับ อ่าฮะ พอดีเพิ่งได้มา แล้วก็จะเป็นนะครับ จะเป็น MacBook ถ้าดูในรุ่นนะครับ ก็จะเป็น MacBook Pro สิบเอ็ด แล้วก็คอมมาห้านะครับ ตัวนี้เป็น ไอ เจ็ด นะ แล้วก็ตัวกราฟิกเนี่ยก็จะเป็นมีสองส่วนนะครับ ก็คือส่วน Iris Pro แล้วก็ อาร์ เก้า เอ็ม สามเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ ก็เอ่อมา preview เข้านะครับ ตัวนี้ยังใช้เอ่อ bundle มาเป็น Yosemite นะครับ ก็กำลังดาวน์โหลด El Capitan อยู่นะครับ ก็รอแป๊บหนึ่ง คราวนี้เนี่ยตัวส่วนที่น่าสนใจนะครับ ก็จะมีส่วนของ trackpad นะครับ เดี๋ยว T R A C K อ่า trackpad เนี่ยของตัวโฟกัสหน่อยสิ โอเค trackpad ของตัวใหม่เนี่ยจะเป็นส่วนที่เรียกว่า ForceTouch นะครับ ก็การใช้งานเนี่ยมันจะต่างจากตัวเก่านิดนึงนะครับ ก็คือเอ่อค้นหาและตรวจจับข้อมูลเนี่ยมันจะเป็นกดแล้วแบบกึ๊บไปนะครับ ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยจะใช้สามนิ้วคลิกนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูต้องลองเข้าเว็บอะไรสักเว็บหนึ่งนะ เว็บ Apple ก็ได้ มือสั่นเลยนะ ถ่ายจาก iPhone เช่น เวลาที่เรากด แป๊บหนึ่งอ๋อ ตัวนี้มันเป็นภาษาไทยเนาะ เอาเป็นภาษาอังกฤษดีกว่า ปุ๊บ เข้าไปที่ ยู เอส โอเค ฟึบ คราวนี้เนี่ย เอาไม่เป็นไร เรากดเนี่ย ใช้วิธีกดนี้นะ กดแล้วกดแรงๆนี้นะ กดกึ๊บนะ มันจะขึ้นมีหน้าต่างใหม่เด้งขึ้นมา เห็นไหมอ่าฮะ มันก็จะกำลังค้นหาให้เรานะครับ อ่าฮะ มันก็จะมีเขียนว่าอะไรยังไงนะครับ เปิดดูในพจนานุกรมได้ นี่คือส่วนของ ForceTouch นะครับ ก็คือมันจะพยายามมันพยายามแบบช่วยได้นะ จริงๆแบบใครอยากฝึกภาษานะ ก็ช่วยตรงนี้ได้นะครับ ว่าเขียนว่าอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็โอเค กลับไปดูที่ trackpad ต่อนะครับโอ้ยโทษที trackpad ต่อนะครับ ก็จะมีส่วนของคลิกขวาก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ แตะสองนิ้วตัวนี้จะมีคลิกจะมีปรับเรื่องเอ่อเบาปานกลางหนัก แล้วก็แตะเวลาเลื่อนนะ เลื่อนแบบช้าหรือเร็วนะเออเพื่อแบบให้ตัวลากติดตามมือเรานะครับแบบอย่างเงี้ย ถ้าเลื่อนอย่างเงี้ยมันก็จะฟุบฟุบไวขึ้นนะ จึงปรับตรงกลางก็ได้นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมก็คือการคลิกลงน้ำหนักต่อการสัมผัสนะครับ มาดูส่วน section ที่สองนะครับ ที่ทางการเลื่อนธรรมชาติ ตรงนี้ก็ธรรมดานะ ซูมเข้าซูมออก เออ น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ซูมอัจฉริยะ แล้วก็หมุนนะครับ เอ่อ จะให้ดูก็คือซูมเข้าซูมออกเนี่ย ใช้นิ้วแบบอย่างนี้ ฟึบฟึบอย่างนี้นะ มันก็ได้เอฟเฟกต์อย่างนี้ ฟึบฟึบโหแม็กตัวใหม่นี่มันไวสะใจมากเลยนะครับ แล้วก็เอ่อ Smart Zoom นะครับ Smart Zoom ใช้ สอง นิ้วติ๊กอย่างนี้ ตึ๊ดตึ๊ดนะครับ ตึ๊ดตึ๊ดจะเห็นว่าลองผมจะลองกดนะครับ cursor เมาส์ตรงนี้ พอตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้นะครับ ให้ดูอีกทีนึงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเงี้ย พอเราตึ๊ดอย่างนี้นะ ตึ๊ดตึ๊ดอ่า เห็นไหมพอตึ๊ดตึ๊ดที ฟึบ มันก็จะย่อกลับมานะครับ ตรงนี้สะดวกมากเลยเวลาเอ่อเข้าเว็บที่มันมีรายละเอียดยิบยิบย่อยๆนะ แบบพวกเว็บ เอ่อเขาเรียกอะไรเดียพวกเว็บที่แบบหลอกให้เราคลิกไปนะ <laughs> เยอะๆ มันดูง่ายดีนะครับ อ่า โอเค มาดู Touchpad อีกรอบหนึ่งหมุน หมุนอันนี้ก็รู้เลยนะเนาะ เนี่ยจะหมุนอย่างเงี้ย คือดูตามรูปนะครับ แต่ไม่ค่อยได้ใช้หรอก จะเอาจริงๆนะ ถ้าทางเพิ่มเติมเนี่ย จริงๆ พวกนี้เนี่ยเป็นส่วนที่คนใช้ macOS แล้วก็กับ trackpad เนี่ย ไม่ค่อยได้สนใจนะ แต่ว่าจริงๆ แล้วมันมีประโยชน์มากเลย การกวาดนิ้วระหว่างหน้านะครับ ให้ดูก็คือเราเลื่อนอย่างนี้ ฟึบ ฟึบนะครับ หน้าจอก็จะตัว อันนี้ไม่ต้องใช้ละ ไม่ต้องปิดละ จะเห็นว่าเวลาเป็นอย่างเงี้ย เวลาเราเปลี่ยน เอ่อ ไปหน้าถอยหลังของหน้าเว็บนะ ก็คือใช้สองนิ้วเลื่อนอย่างนี้เลย เห็นไหม แบบง่ายๆนะครับ ง่ายมากเลย หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็น full screen นะ full screen app เนี่ย จากสองนิ้วเปลี่ยนเป็นสามนิ้วนะ จะให้ดู ฟึบ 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 โอเค คือส่วนเนี้ยเวลาที่เราเปิด full screen เนี่ยเพื่อจัดการโปรแกรมต่างๆเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ศูนย์การแจ้งภาษาไทยมันแปลไม่ค่อยดีนะ จริงๆตรงนี้ก็คือ notification notification center นะครับ ลิ้นพันกันนิดหน่อย ก็ใช้ สอง นิ้วเนี่ยเลื่อนจากด้านขอบนี้เลยนะ มาฟึบ อ่า เห็นไหมจะมี notification center โผล่ขึ้นมา อันนี้คือเลี้ยวกับหมุนเข้ามา หมุนเข้า หมุนออก ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่ยากอะไร เห็นไหมโอเค หมุนเข้า หมุนออก อ่าฮะ ก็คือใช้ สาม นิ้วนะครับ แล้วก็จะเป็นส่วน Mission Control Mission Control คืออะไร เวลาที่เราเปิดหน้าต่างเยอะๆอย่างเงี้ย ใช้ สาม นิ้วเนี่ยกวาดขึ้นมา ฟึบ มันก็จะแสดงถึงหน้าจอทุกตัวนะครับ ที่หน้าจอทุกตัว ปิดนี้ก่อน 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 หน้าจอทุกตัวเนี่ย หน้าจอต่างๆเนี่ยก็จะเด้งขึ้นมา แล้วเราก็เลือกว่าเราจะเลือกใช้อันไหน เวลาที่มันมีหน้าต่างแบบเยอะๆนะ บางคนไม่เข้าใจว่ามีประโยชน์ยังไงนะครับ เดี๋ยวเอา Safari ออกก่อน ฟึบ สมมติว่าเรามีหน้าต่างแบบเยอะมากๆเลย เยอะแค่ไหน เยอะอย่างเงี้ยนะ การที่เราจะหาหน้าต่างแต่ละตัวเนี่ยมันไม่ง่ายนะ เราก็เลือกดันพวกเนี่ยเห็นไหมเป็น Mission Control นะครับ ก็จะง่ายนะครับทำให้เราเลือกหน้าต่างได้เลยนะครับ มาต่อก็จะมี Launchpad Launchpad ก็ไม่มีอะไรมาก ก็คือจะเป็นส่วนของรายการของแอปพลิเคชันที่เราติดตั้งนะ ก็ไม่มีอะไร ใช้สี่นิ้วรวบงี้ ฟึบ มันก็จะเด้งขึ้นมาอีกทีนะ สี่นิ้วรวบงี้ ฟึบ เห็นไหมเด้งขึ้นมาเลย ง่ายมากเลย จริงๆ Touchpad เนี่ย บางคนเรียก Touchpad นะ ติดสำนวน กะเหรี่ยงของเรานะครับ อันนี้ก็แสดงเดสก์ท็อปก็จะทำตรงข้ามกันนะครับ ฟึบ เห็นไหม รูปมาโชว์เดสก์ท็อปบางทีเรามีไอคอนหรือ ไฟล์ต่างๆทิ้งไว้บนเดสก์ท็อปนะ ก็ใช้วิธีการนี้ก็จะเปิดได้เลยนะครับ ส่วนของ Touchpad หรือว่าบางหรือเรียกว่า trackpad เนี่ย เป็นส่วนที่มีประโยชน์มากเลย แต่ว่าคนใช้ Mac หลายคนไม่ยอมใช้นะ ไปใช้ Mac เอ้ย ไปใช้กับในส่วนของเมาส์นะ ผมว่าจริงๆ ตัวเนี่ยมีประโยชน์มากกว่าเมาส์เยอะเลย ใช้ให้คล่อง ลองใช้ให้คล่องดูแล้วจะติดใจนะครับ โอเค ก็นอกนั้นเนี่ย มีเรื่องของตัวเครื่องเนี่ย มีอะไรที่แนะนำบ้าง จริงๆ มันเหมือนเดิมนะ ต้องบอกตรง เหมือนกับ MacBook Retina ตั้งแต่ Retina แรกๆเลยนะครับ หน้าตาเหมือนเดิมเลย จอก็ไม่แน่ใจว่าเหมือนเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวจะหลังจาก setup เสร็จจะมา calibrate ดูว่า Color Space เป็นไงนะ แล้วก็ เอ่อ คุณภาพเป็นไงบ้างนะครับ แต่ตอนนี้ก็เอาเป็นเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ